อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ เทนฮากเก้าอี้สั่น เซอร์จิม หวังดึงซีเนดีน ซีดาน คุมแมนยูซีซั่นหน้า เซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ผู้ถือครองหุ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสโมสร มีความฝันที่จะคว้าซีดานมาเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงในซีซั่นหน้าตามรายงานของสื่อ ตามรายงานระบุว่าแรดคลิฟฟ์ต้องการที่จะเร่งปรับปรุงเบื้องหลังห้องแต่งตัวโดยเร็วที่สุด โดยแรดคลิฟฟ์ และกลุ่มผู้บริหาร เอนิออส เริ่มจากการแต่งตั้งโอมาร์ เบรันดา อดีตผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติงานฟุตบอลของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของปีศาจแดงไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตามด้วยการพยายามโน้มน้าวแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลให้กลายมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีม ล่าสุดตำแหน่งเก้าอี้กุนซือแมนยูก็ถูกยกมาเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังเอริกเทนฮาก กุนซือคนล่าสุดของปีศาจแดงพาทีมรั้งอันดับ หก ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก แถมเพิ่งเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพ่ายคาบ้านต่อฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้มีความกดดันที่เพิ่มขึ้นท่ามกลางข่าวลือว่าแรดคลิฟฟ์อาจมองหากุนซือคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งชื่อของซีดาน อดีตกุนซือเรอัลมาดริดเป็นคนที่แรดคลิฟฟ์ชื่นชอบที่จะดึงเข้ามาแทน หากสโมสรตัดสินใจแยกทางกับเทนฮากหลังจบฤดูกาลนี้ และหากกุนซือชาวฝรั่งเศสมีความต้องการรับงานคุมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอ ทั้งนี้ปัญหาของแมนยูติดอยู่ที่ซีดานปฏิเสธทุกความพยายามจากสโมสรอื่น นับตั้งแต่แยกทางกับเรอัลมาดริดเป็นครั้งที่สองไปเมื่อสามปีที่แล้ว จากเฟลนี่ถึงอันโตนี่ ส่องห้าดีลสุดห่วยของแมนยูในแต่ละยุค นับแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือจากการเป็นกุนซือ พวกเขาก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นว่าเล่น หลังยังหาตัวแทนเฟอร์กี้ที่เหมาะสมไม่ได้ ปีศาจแดงห่างหายจากแชมป์พรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้ว่าจะเปลี่ยนกุนซือมาแล้ว ห้า ราย ไล่ตั้งแต่เดวิดมอย ลุยส์ฟานกัล โจเซ่มูรินโญ่ โอเลกุนนาร์โซชา และเอริกเทนฮาก ซึ่งภายใต้การนำทัพของกุนซือแต่ละคนนั้น ได้มีการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามามากมาย ได้มีการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามามากมาย โดยเฉพาะการทุ่มซื้อสตาร์ดังมาประดับทีม อย่างไรก็ตามบรรดาแข้งเหล่านี้ก็ต้องเอาชื่อมาทิ้งไว้ และกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวในยุคของกุนซือทุกราย เราจึงรวบรวมการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่ที่สุดของกุนซือทั้งห้ารายมาฝากกัน มาริยาน เฟลานี เดวิด มอย เดวิด มอยเป็นกุนซือคนแรกที่รับการสืบทอดตำแหน่งต่อจากเซอร์เล็ก ก่อนจะจัดการดึงเฟลานีจากเอเวอร์ตันมาร่วมงาน ในช่วงเดดไลน์ของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ มิดฟิลด์เบลเยียมย้ายมาด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แต่กลับโชว์ฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้ก่อนกลายเป็นแพ้รับบาปกับผลงานอันย่ำแย่ปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของมอย อังเคล ดิมาเรีย ลุยส์ ฟานเกา ปีกอาร์เจนตินย้ายมาอยู่กับแมนยูในยุคของลุยส์ ฟานเกา กลายเป็นบิ๊กดีลที่รับความคาดหวังจากแฟนๆอย่างมากหลังย้ายจากมาดริดด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสี่ อย่างไรก็ตามผลงานของดาวเตะเลือดฟ้าขาวกลับไม่เป็นไปอย่างที่หวังหลังมีปัญหากับกุนซือชาวดัตช์ก่อนใช้เวลาแค่ปีเดียวเขาก็บอกลาโอลด์แทรฟฟอร์ดไปร่วมทีมแปแชร์ ปัญหาของผมที่แมนเชสเตอร์คือหลุยส์ ฟานเกาเป็นโค้ชที่เลวร้ายที่สุดในอาชีพของผมผมยิงประตูได้ผมแอสซิสต์ได้แต่วันรุ่งขึ้นเขาแสดงให้เห็นว่าผมผ่านบอลเสียเขาถอดผมออกเขาไม่ชอบให้นักเตะเด่นกว่าเขา ดิมาเรียเคยกล่าวถึงฟานเกา พอป็อกบา โชเซ่ มูรินโญ่ ป็อกบาสร้างความฮือฮาย้ายจากยูเวนตุสกลับมาอยู่กับแมนยูอีกครั้ง เมื่อปี สองพันสิบหก ในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ด้วยค่าตัวสถิติโลกในเวลานั้น แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ การย้ายมาของป็อกบาดูเหมือนจะไปได้สวยเมื่อช่วงแรกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นและมีปัญหากับกุนซือชาวโปรตุเกสก่อนย้ายกับยูเว่อีกครั้ง เจริญซานโช โอเลกุนนาร์โซชา ซานโชกลายเป็นอีกหนึ่งบิ๊กดีลของแมนยูหลังย้ายจากดอร์ทมุนด์ในยุคของโซชาด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวกลับทำผลงานได้น่าผิดหวังและยังแสดงศักยภาพไม่คุ้มค่าตัวเลยแม้จะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นเทนฮากแล้วก็ตาม อันโตนี เอริกเทนฮาก มาถึงยุคของเทนฮากไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครคือดีลที่ล้มเหลวที่สุดคงหนีไม่พ้นอันโตนีที่ถูกเทนฮากดึงตัวจากอาแจ็คมาร่วมงานกันอีกครั้งด้วยค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์ แต่จนถึงตอนนี้ผลงานของเขากลับดำดิ่งลงเรื่อยๆกลายเป็นตัวสำรองไปโดยปริยายและมีรายงานว่าปีศาจแดงเตรียมปล่อยนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ อินซากี้แค่เต็งสี่บ่อนปรับราคากุนซือแมนยูหากปลดเอริกเทนฮาก ตุโตสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งดึงซิโมเน่อินซากี้เทรนเนอร์อินเตอร์มิลานจ่าฝูงของกอโชซาอิตาลีเข้ามาเป็นกุนซือในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหากปลดเอริกเทนฮากพ้นออกจากตำแหน่ง เก้าอี้ของเทนฮากเริ่มสั่นคลอนอีกครั้งหลังเพิ่งพาทีม เปิดลงละครแห่งความฝันพ่ายกับฟูแล่มไปหนึ่งต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามกลางข่าวลือว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่อาจมองหากุนซือคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ ขณะที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเปิดราคาให้แกรมพอตเตอร์อดีตผู้จัดการทีมเชลซีเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้มาคุมปีศาจแดงหากปลดเทนฮากเนื่องจากเซอร์จิมชื่นชอบในฝีมือและเคยอยากดึงไปคุมนีสสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสที่เจ้าตัวเป็นเจ้าของมาแล้ว พอตเตอร์มีอัตราต่อรองอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อสี่ ขณะที่โทมัส ทูเคิลเตรียมอำลาไบเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้ตามมาเป็นเต็งสองร่วมกับรูเบน อโมริม กุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนในราคา หกต่อหนึ่ง ส่วนอินซากี้รั้งเต็งสี่ในราคา แปดต่อหนึ่ง อัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงหากปลดเทนฮาก อันดับหนึ่ง แกรมพอตเตอร์ สิบเอ็ดต่อสี่ อันดับสอง โทมัส ทูเคิล หกต่อหนึ่ง และรูเบน อโมริม หกต่อหนึ่ง เท่ากัน อันดับสี่ ซิโมเน่ อินซากิ แปดต่อหนึ่ง อันดับห้า โรเบโต เดอซาบี้ สิบต่อหนึ่ง อันดับหก ซีเรดิน ซีดาน สิบสองต่อหนึ่ง อันดับเจ็ด จูเลน โลเปเตกี สิบสี่ต่อหนึ่ง และอันดับแปด โชเซ่ มูรินโญ่ สิบหกต่อหนึ่ง เอาแบบนี้เลยเหรอ สตาฟถึงกับอึ้งเมื่อเจอสิ่งที่แข้งแมนยูบางรายร้องขอหลังพ่ายคาบ้านต่อฟูแล่ม เดอะการ์เดียนสื่ออังกฤษตีข่าว มีนักเตะแมนยูบางรายไปขอวันหยุดกับสตาฟโค้ชทั้งที่เพิ่งพาทีมพ่ายฟูแล่มมาสดๆร้อนๆ โดยเชื่อกันว่าเอริกเทนฮากไม่รู้ถึงเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียว นักเตะบางคนของแมนยูไปบอกกับสตาฟโค้ชว่าเขาอยากจะพักจากการซ้อมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา หลังเพิ่งจะแพ้ฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง มาหมาดๆ ตามการรายงานจากเดอะการ์เดียน ก่อนลงเล่นกับฟูแล่ม ทีมดังหิตทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง จากการชนะมาห้านัดติดต่อกันในทุกรายการ แต่สุดท้ายก็แพ้คาบ้านให้กับฟูแล่ม จนทำให้โอกาสในการลุ้นท็อปโฟร์ลดน้อยลงไป ทั้งนี้ทีมของกุนซือเอริกเทนฮากมีกฎอยู่แล้วว่าช่วงหนึ่งวันหลังจากการแข่งขันไปแล้วนั้น พวกเขาจะมารวมตัวกันที่สนามซ้อมเพื่อ warm down และวิเคราะห์คลิปวิดีโอจังหวะการเล่นต่างๆอย่างละเอียด เพื่อที่ทีมจะได้ดูกันว่ามันจำเป็นจะต้องแก้ไขในจุดไหน แต่การ์เดียนเสริมว่าสตาฟโค้ชของแมนยูแปลกใจมากๆ ที่นักเตะบางคนมาขอวันหยุดเมื่อพิจารณาถึงการที่ทีมเพิ่งทำผลงานได้น่าผิดหวัง ซึ่งเหล่าสตาฟก็ปฏิเสธคำขอแบบทันควัน พร้อมกับเตือนนักเตะกลุ่มนั้นไปด้วยว่าพวกเขาต้องทุ่มเทให้กับทีมให้สมกับการเป็นมืออาชีพ และเชื่อว่าเทนฮากไม่รู้เรื่องว่ามีนักเตะบางคนไปขอวันหยุดแบบนั้น และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องที่ว่านักเตะแมนยูมองว่าที่ผ่านมา พวกเขาทำงานหนักกันเกินไป โดยช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีรายงานว่าแข้งแมนยูบางคนคิดว่าสาเหตุหลักที่ทีมออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้แย่เป็นเพราะเทนฮากทำให้ทีมทำงานหนักในช่วงปรีซีซั่นเช่นกัน ง่ายๆเลยเหรอ เฟอร์ดินานด์มั่นใจ อาร์เตต้าจะยอมทิ้งอาร์เซนอลรับงานคุมแมนยู ริโอ เฟอร์ดินานด์เชื่อว่ามิเกล เตต้าพร้อมบอกลาอาร์เซนอลเพื่อรับงานคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน เอริก เทนฮากยังเหลือสัญญาคุมทีมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีแต้มตามหลังแอสตันวิลล่าอันดับสี่อยู่ถึงแปดคะแนน ริโอ เฟอร์ดินานด์เชื่อว่ามิเกล เตต้าพร้อมบอกลาอาร์เซนอลเพื่อรับงานคุมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เตต้าจะออกจากอาร์เซนอลเพื่อไปร่วมทีมปีศาจแดงแมนยูไนเต็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟอร์ดินานด์กล่าวในช่อง ยูทูบ ไฟว์ ของตัวเอง แต่ถ้าแมนยูทำในเรื่องไม่คิดไม่ฝันโดยบอกว่ารู้อะไรไหมเอริกเทนฮากขอบคุณที่ได้ร่วมงานกัน หรือเอริกเทนฮากโดนบาเยิร์นมิวนิกดึงตัวไปทำงาน และเขาตัดสินใจไปที่นั่น และแมนยูก็บอกว่ารายชื่ออันดับหนึ่งคืออาร์เตต้า ส่วนอาร์เตต้าเมื่อได้รู้แบบนั้นพวกเขาคงพูดกับทีมว่าฟังนะทุกคนมันอาจจะสะเทือนอารมณ์ไปหน่อย แต่ผมต้องย้ายทีม ผมจำเป็นต้องไป เอริก เทนฮากยังเหลือสัญญาคุมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงปี สองพันยี่สิบห้า และการเข้ามาของเซอร์จิม แรดคลิฟอาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมได้ การแพ้ต่อฟูแล่มเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้แมนยูมีแต้มตามหลังแอสตันวิลล่าอันดับสี่อยู่ถึงแปดคะแนน